ที่จะมาเป็นเป็นบันไดไต่ขึ้นไปให้คนคนหนึ่งบวชเป็นพระ ถามว่ามันคุ้มค่าของความ บาปที่เกิดขึ้นไหมครับ ยังอีกเหล้าเบียร์ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้วในศีลข้อที่ห้า มันผิดทั้งนั้น ตกลงนี่เราจะเอาความผิดศีลทั้งหมดเป็นบันไดไต่ขึ้นไปหาความเป็นภิกษุเหรอครับ บาปทั้งนั้นมีหมูไก่ปลาที่ไหนเต็มใจเอาร่างกายของเขา มาเป็นบันไดให้คนบวชเป็นพระ ไม่มีครับ เราอาจจะเลี่ยงว่าฉันไม่ได้สั่ง ฉันสั่งโต๊ะจีนสั่งอาหาร โต๊ะจีนเขาก็ต้องไปสั่งพ่อค้าแม่ค้าครับ เพราะเมื่อจัดงานมันต้องใช้ปริมาณอาหารเยอะ สัตว์ที่จะต้องตายก็เยอะ เขาก็จะต้องไปสั่งเพิ่มว่าจะเอาปลากี่โล เอาหมูกี่โล เอาไก่กี่โล นั่นแปลว่าพ่อค้าไก่หมูปลานั่นก็ต้องไปสั่งค่าเพิ่มไว้นะครับ ตกลงงานบวชนี้มีคำสั่งประหารไปถึงสัตว์ทั้งหลายที่จะต้องมาเป็นเหยื่อ ให้กินอยู่บนโต๊ะจีน บุญเกิดตรงไหนครับ ยังไม่เห็นบุญสักหยดหนึ่งเลยครับ แต่บาปมหึมารอแล้วครับ ยังไม่พอ เมื่อแขกเหลือเยอะ มันก็ต้องมีดนตรี ไม่มีก็อายแขกเขา ดนตรีถ้าเกิดจัดเล็กๆ มันก็เสียหน้า